สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในช่วงบอนไซง่ายๆสไตล์ปองสาย 5 ครับ ผมจะมา ย่อยบอนไซในเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ครับที่หลายๆท่าน เข้าถึงยาก เข้าใจยากวันนี้ผมจะมาทำให้เข้าใจง่ายขึ้นด้วยการเช็คดูสุขภาพของต้นไม้ ผ่านทางการดูใบครับ ต้นตัวอย่างในวันนี้นะครับเป็นต้นเชอรี่ไทยนะครับ ต้นนี้เบื้องต้นเนี่ยที่เรามาดูต้นไม้กันก่อนนะครับเราจะมาดู ใบของต้นไม้นะครับ ถ้าต้นไม้มีการเจริญเติบโตหรือมีความแข็งแรงนะฮะต้นไม้จะแทงยอดอ่อนออกมาแทงใบอ่อนออกมาแบบนี้นะครับ แสดงว่าต้นไม้ต้นนี้แข็งแรงนะครับไม่มีโรค นะฮะและตัวใบอ่อนที่แตกออกมาเนี่ย ใสเขียวนะครับไม่มีตำหนิไม่มีรอยแหว่ง ครับถ้ามีรอยแหว่งก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีแมลงรบกวนนะครับหรือถ้าใบที่แตกออกมา แตกใบอ่อนออกมาแต่ว่าเหี่ยวหรือฝ่ออันนั้นแสดงว่าต้นไม้เริ่มเป็นโรคแล้วนะครับคราวนี้เป็นโรคอะไรเนี่ยก็อยู่ที่ลักษณะของใบของต้นไม้แต่ถ้าแตกมาเขียวใสแบบนี้แข็งแรง นะ ดูง่ายเลยนะครับไม้จะ ใบเนี่ยจะ ตั้งสวยงามนะฮะอันนี้แล้วมียอดอ่อนแทงลงมาอีกแสดงว่าต้นไม้ต้นนี้แข็งแรงนะครับไม่มีโรคไม่มีแมลงมารบกวนอันนี้ดูเฉพาะภาพกว้างๆก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยโรคแมลงอาจจะอยู่ณจุดใดจุดหนึ่งของต้นนะครับแต่อันนี้ดูภาพรวมก่อน นะฮะแล้วต้นนี้เริ่มมีใบแก่ ใบแก่สังเกตดูได้จากแบบนี้ครับ นะฮะใบเขาจะเริ่มเหลือง จับแล้วหลุดติดมือเลยนะฮะ แบบนี้นะครับใบเขาจะเริ่มแก่ ครับก็ อาจจะริดใบทิ้ง นะครับริดใบหมดต้นเลยนะครับแต่นะครับผมต้องใช้คำว่าแต่ใบอ่อนพวกนี้อย่าเพิ่งริด ต้องเก็บเอาไว้ หรือ เอาใบแก่ออกบางส่วนก็ได้นะครับ นะใบสีนี้ก็เริ่มแก่แล้วเริ่มจะเหลืองแล้วนะฮะ พวกนี้จะ เป็นใบแก่นะครับซึ่งการริดใบเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วส่วนตัวผมเองนะครับ ผมจะ6 เดือนครั้งแล้วก็ บางครั้งผมก็จะไม่ริดปล่อยให้มันร่วงนะครับเพราะบางครั้งเราไม่มีเวลาดูแลมากนักนะครับ แต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้วไม้ทั่วๆไปแล้วผมจะประมาณ6 เดือนครั้งนะครับเพราะว่า ต้นไม้เนี่ยใบของเขาเนี่ยมีอายุเหมือนกันนะครับบาง บางชนิดเนี่ยเป็นปีเลยใบไม่ร่วงเลยก็มีนะครับใบเขาจะเขียวใสสด นะนานๆกว่าจะร่วงอันนี้อยู่ที่วิจารณญาณแต่ละท่านนะครับว่าเราควรจะลิดหรือไม่ลิดเวลาใดนะครับส่วนการลิดนั้นนะครับก็ค่อยๆเด็ดออกมานะฮะเด็ดออก ถ้าเราลิดใบแล้วเนี่ยต้องลิดทั้งต้นนะครับผมใช้คำว่าลิดต้องลิดทั้งต้นนะครับ เราจะลิดแค่กิ่งเดียวแล้วส่วนอื่นไม่ลิดเนี่ยอย่างแรกก็คือบริเวณที่เราลิดไปเนี่ยมันจะแตก หรือ อาจจะทิ้งกิ่งเพราะว่า ไม่แข็งแรงเท่ากิ่งอื่นอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ถ้าจะลิดต้องลิดทั้งต้น และเป็นไม้บางชนิดนะครับก็ลิดใบออกได้หมดบางชนิดก็ลิดออกได้ไม่หมดนะครับ ส่วนเชอรี่ต้นนี้ผมจะไม่ลิดใบนะครับ นะฮะผมจะเห็นว่าใบอ่อนแตกออกมานะครับ การที่ต้นไม้แตกใบอ่อนออกมาเนี่ยแสดงว่าต้นไม้ต้นนั้นแข็งแรงนะครับบางครั้งเราจำเป็นต้องปล่อยให้เขายืดออกมาบ้างนะครับอย่าไป ตัดใบอ่อนช่วงที่เขา แตกใบอ่อนออกมานะฮะเพราะว่าใบเก่าเนี่ยบางทีมัน แก่แล้วนะฮะเขาจะหากินได้ไม่เก่งเท่ากับใบใหม่ถ้าเราไปตัดใบอ่อนออกบ่อยๆนะครับหรือ ต้นไม้ แตกมาแล้วเราตัดใบอ่อนทิ้งเพื่อคุมทรงเอาไว้เงี้ย จะทำให้ต้นไม้เนี่ย อ่อนแอนะครับ ใบอ่อนเนี่ยจะหากินเก่งเราจำเป็นต้องสร้างความแข็งแรงให้กับต้นไม้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อย ตัดเมื่อผ่านไปสัก 1-2 เดือนหรือสมมติ ใบอ่อนแตกออกมา สมมติอันนี้แล้วกันนะครับ ใบอ่อนแตกออกมาจนกิ่งนี้แข็งแรงแล้วนะครับเราอาจจะตัด ออกไปแล้วเหลือสัก2ตาให้ใบใหม่ยังอยู่ นะครับการตัดใบอ่อนหรือยอดใหม่ออกไปเนี่ยจะเป็นการหยุดการเจริญเติบโตของกิ่งนั้นนะครับ เขาจะมาแตกรายละเอียดด้านในนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้เนี่ยเวลาเรายิ่งตัดเขาจะยิ่งเป็นพุ่มแน่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ผู้เล่นบอนไซนะครับไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าเราตัดไปแล้วต้นไม้จะไม่แตก เรายิ่งตัดต้นไม้จะยิ่งแตกกิ่งออกมานะฮะแต่ เราอย่าเพิ่งแตะตัดในช่วงที่ ใบอ่อนแตกแบบนี้ควรปล่อยให้เขามีความแข็งแรงบ้างนะครับ อันนี้เราดูสุขภาพของต้นไม้เนี่ยดูได้จากใบนะครับดูได้ทั่วๆไปนะครับ ต้นไม้นะครับบางครั้งเนี่ย ใบแก่นะครับเขาจะลิดออกง่ายนะครับหลุดติดมือเลยถ้าใบแก่ๆนะครับแบบนี้นะฮะ ใบเหลืองเนี่ยหลุดติดมือเลยแต่ถ้า ใบเขาเหลืองนะครับแล้วดึงและเหนียวเหนียวไม่ค่อยติดมืออันนี้ อาการไม่ค่อยดีนะครับแสดงว่าต้นไม้เริ่มผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องดูตามเหตุการณ์ไปนะครับ ถ้าต้นไม้แห้งใบเหี่ยวติดต้นดึงไม่ออกอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นอาการที่น่าห่วงสำหรับต้นไม้นะครับส่วนในกรณีที่ต้นไม้ริดใบและใบร่วงจากธรรมชาติของเขาอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับ ต้นไม้บางชนิดในฤดูหนาวก็อาจจะมีการผลัดใบหรือใบร่วงทั้งต้นอย่างเช่นต้นโมกก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถเช็คได้ด้วยการ ดูว่ากิ่งนั้นทิ้งหรือไม่ทิ้งนะครับเราดูได้จากการใช้เล็บขูดก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะฮะ เล็บขูดแล้วถ้าต้นไม้ยังมีสีเขียวอยู่แบบนี้นะครับแสดงว่าต้นไม้นั้นนะไม่ทิ้งกิ่งนะฮะ กิ่งยังแข็งแรงอยู่นะครับแต่ถ้าเราขูดไปแล้วเป็นสีน้ำตาลแสดงว่าต้นไม้ต้นนั้นนะทิ้งกิ่งกิ่งแห้งไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นต้องดูอาการของต้นไม้เนี่ย ใบฟ้องได้ ว่าสุขภาพแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงในกรณีของหน้าหนาวบางครั้ง ไม้ทิ้งใบหมดทั้งต้น หรือต้นไม้ที่ขาดน้ำนะครับ ขาดน้ำไป 2-3 วันหรือหลายๆวันแล้วแต่ขนาดของกระถางอะไรอย่างนี้นะฮะ บางครั้งอาจทำให้ใบร่วงทั้งต้นได้เลย ที่จะเห็นง่ายๆก็จะเป็นต้นม่วงเจริญนะครับถ้าน้ำไม่พอใบเขาจะเหลืองทั้งต้นเลย ถ้าใบเหลืองทั้งต้นแล้วเราเคาะเคาะแล้วใบร่วงอันนั้นเป็น สัญลักษณ์ว่าต้นไม้ยังไม่ตายนะฮะเขาเพื่อสลัดใบทิ้งลดการคายน้ำรักษาชีวิตของเขานะครับเราก็รดน้ำให้มากๆนะครับรดน้ำให้เพียงพอ อีกครั้งหนึ่งต้นไม้ก็จะแตกใบอ่อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเน้นย้ำนะครับว่าต้นไม้ใบอ่อนอย่าเพิ่งไปตัดมันบ่อยนะครับปล่อยให้เขาเจริญเติบโตแทงออกมาบ้าง ให้ฟอร์มออกมาอาจจะ ดูขัดหูขัดตาบ้างนะครับแต่ว่า จะทำให้ต้นไม้เราแข็งแรงแล้วเมื่อครบจังหวะที่เหมาะสมเราก็ ตัดแต่งนะครับเพราะฉะนั้นดูใบต้นไม้แตกใบอ่อนต้นไม้เราแข็งแรงแน่นอนนะครับเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างอีกต้นหนึ่งของต้นมะขามครับว่าเขาแทงใบอ่อนออกมาเนี่ยแสดงว่าต้นไม้แข็งแรงนะครับ ต้นนี้เป็นต้นมะขามนะครับที่แทงใบอ่อนออกมาเยอะเลยนะครับช่วงนี้ผมจะยังไม่ทำกิ่งนะครับเพราะว่า กิ่งก็ใบอ่อนยังแทงออกมาไม่เยอะไม่ยาวลุ่มล่ามมากนะครับแล้วก็กิ่งยังเขียวอยู่นะฮะยังไม่พร้อมที่จะคัดกิ่ง ครับเราก็เก็บไว้ก่อนแสดงว่าต้นไม้ต้นนี้แข็งแรงดีนะฮะเราเช็คสุขภาพง่ายๆด้วยการ มองดูไม้แทงยอดอ่อนต้นไม้แข็งแรงดีไม่เป็นโรคไม่มีแมลง น้ำเพียงพอ นะครับอันนี้เป็นใบอ่อนของต้นมะขามครับ เดี๋ยวเราไปดูใบอ่อนของต้นตะโกอีกทีนึงครับต้นนี้เป็นต้นตะโกหนูนะครับอันนี้ใบอ่อนของเขาอันนี้ชัดเจนนะฮะใบอ่อนจะสีอ่อนใบแก่เขาจะสีเขียวเข้มต่างกันชัดเจนนะฮะ นี่เป็นใบแก่ของตะโกนะครับใบก็จะร่วมเป็นธรรมชาติของเขานะครับอันนี้เป็น ธรรมชาติของต้นไม้ที่จะต้องมีใบเหลืองใบแก่ออกไปบ้างนะฮะอันนี้เป็นใบอ่อนที่ แตกมาแสดงว่าต้นไม้ต้นนี้แข็งแรงดีนะครับ สัญลักษณ์ของต้นไม้เนี่ยดูง่ายเลยแทงใบอ่อนต้นไม้แข็งแรงครับตะโกหนูมักมีใบ ที่ขึ้นตามซอกพวกนี้นะครับ ขึ้นตามกิ่งตามซอกอันนี้เป็น ธรรมชาติของต้นตะโกหนูนะครับอันนี้ดูง่ายเลยนะครับแทงใบอ่อนออกมาเยอะเลยนะฮะ ต้นนี้เป็นต้นที่ทำโครงสร้างเอาไว้นะครับไม่ได้คัดกิ่งไม่ได้ เพื่อทำบอนไซอะไรนะฮะ ก็ผมก็จะปล่อยให้ใบพวกนี้แข็งแรง ออกมานะฮะใบพวกนี้เมื่อเขาแตกออกมากิ่งไหนที่แข็งแรงเขาก็จะแทงออกมาเป็นกิ่งที่แข็งแรง กิ่งไหนที่ไม่ค่อยแข็งแรงเขาก็จะแตกออกมาไม่เยอะนะครับแตกแล้วก็ไม่ค่อยพุ่งไม่ค่อยเจริญเติบโตอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นไม้เหมือนกันนะครับที่กิ่งไหนแข็งแรงกิ่งนั้นก็จะพุ่งได้ดีนะครับในกรณีทำบอนไซกิ่งไหนที่พุ่งออกมาแข็งแรงเนี่ย เราก็จะคัดกิ่งนั้นเอาไว้ทำเป็นกิ่งบอนไซกิ่งไหนที่แตกมาไม่แข็งแรงเราก็ เมื่อเราทำบอนไซเราก็จะตัดทิ้งนะครับกิ่งที่ ถูกปล่อยเอาไว้ก็จะหากินได้เต็มที่แล้วก็แข็งแรงดีนะครับ นี่เป็นการเช็คสุขภาพของต้นไม้นะครับว่า แข็งแรงไม่แข็งแรงถ้า ขาดน้ำหรือเป็นโรคหรือมีแมลงรบกวน ใบของต้นไม้อาจจะเหี่ยวดูไม่สดใสนะครับเบื้องต้นของการเช็คสุขภาพบอนไซดูที่ใบครับ นี่คือวิธีการง่ายๆที่จะเช็คสุขภาพของต้นไม้นะครับ ผมจะนำเคล็ดลับต่างๆหรือวิธีการทำหรือประสบการณ์ต่างๆเรื่องบอนไซมา ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายหรือให้เข้าใจกันง่ายๆสไตล์ปองสายห้า ส่วนครั้งต่อไปเทคนิคจะเป็นอย่างไรหรือเรื่องราวใดๆที่ผมจะนำมาเสนอก็ติดตามกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทท่านจะได้สมัครสมาชิก Freshie Member สิ่งที่ท่านจะได้รับคือป้ายชื่อผู้สนับสนุนช่อง Bonsai Station